บ่จะดีพายกระเป๋าผัวบ่
เอา กับไพ่กระเป๋าผัว
เออกินหอดผัวแห้งคนวะ
นวดหัวแห้ง
ไปทางเด้อผัวเด้อบรรดาลูกบรรดาผัว เมียกินฮอดแห้งเลยนี่
เดี๋ยวกระเป๋าไพ่บอก
เออ ใครมาวะ
โอ้
สบายดีป้าลูกสบายดีก็ลูกเน่ๆห่าน
สบายดี
สบายดีลูกไผ่ข่อยจักสิเอาผู้ใดนี่
สาม
สองคนนี่สามคน
สามสาว
ท่านเบิดใดนะ รุ่นนี้นะ
ทำแล้ว
วันนี้
อยากจะลูกชายเจ้าและสามีก่อนสิ
ท่านเบิดใดนี่ เออ เอาเบิดกูคนนี่เอาบ่ เบิดกูคนนี่
ไหวว่าไหวว่า
เดี๋ยวแล้ว บ่จะดีพายกระเป๋าผัวบ่
เอา กับไพ่กระเป๋าผัว
เออกินหอดผัวแห้งคนวะ
นวดหัวแห้ง
ไปทางเด้อผัวเด้อบรรดาลูกบรรดาผัว เมียกินฮอดแห้งเลยนี่
เดี๋ยวกระเป๋าไพ่บอก
เออ ปวดผัว นี่เจ้านี่ กินฮอดผัวแห้ง ตายลืมไปเลยเรา
มาซาผมกันหน่อยพี่น้องเอ้ย
มามา
ยินผัวใช่ไหมมาแรงมาเกาหัวหัวเอ้ยเกาขี้ไข่หัวกัน
เออ ยันยันผัวเมียนผัวนะเนาะ
ยันหัวบินหัว
แม่แม่ตัวนะ
มาเนี่ยกันได้ไหมวะแค่ดีๆนั่น
แต่พอแล้วเมียเพิ่มแล้วกูมา
ผัวแล้วไปวะ
เออ ผัวเราไปแล้ว
อืมเอาบุญพลาดแล้ว
ที่ได้เปิดน้ำให้แม่นะก็ลูก ทิศดูอยู่ปะ ฮะ ไปจะเหอะกูใช่ ไปจะเลยก็ลูกไปดิ ยังอยู่เลยเฮ้ย
แต่วันนี้จะเห็นสาวมาหลาย โดย
ไปแล้วเปิดประตูออกข้างนี้
ตกไปลงละ ตกนะฮะ ตก ฮะ โอ้ยมือตกตกได้หามาตอนนั้นยังบ่เจออยู่บ่ลูก ตกตอนนั้นเจ็บบ่เห็นบ่ สาวเจ็บแล้วก็ดื้อ
เปิดประตูออกข้างนี้ได้เถอะ
ลอยเลยบ่
โดยลูก พี่ พี่เขาลูกบ่ โอ้ยอ่าอ่า อ่า พี่
มาเด้อมาเด้อสามผมเด้อวาสนาเอ้ย
มันยายให้มึงเลยคักคืออย่างนี้
มันลมหลายขี้ฝุ่นเต็มหัวอยู่
อ่าอ่าขี้เห็นไหม
ไปหับลูกสาวก็ควันกลุ่มๆอยู่รถผ่านกันได้
อืมข่อยไม่ควันเลยข่อยนะ
อืมเนาะ
เออ
มันมีรถไง
เออข่อยมีรถใหญ่ข่อยบ่ควันข่อยนะ
นั่นแหละโอ้มีรถใหญ่
เออ เขาขี่ขี่
โอ้เย็นเด้
ขี่เขาบริยังอยากให้เขา ใช่ลูกใช่นี่ใช่นี่นะ
ว่ะ สัตว์ว่ะ เห็นว่าเขาควันกับบุหรี่ว่ะ
นี่ จอมเพิ่มนี่จอมเพิ่มนี่
เด้โอ้ย ที่แม่นที่แม่นเราเดียวเบิ่งปากข่อยแวบๆเราก็เลยจอดเราหลีกให้
จอมเพิ่มมาสะ
เอออยู่บนโรงเรียนนะ
อ่ะ
เป็นข่อยข่อยบดีได้ข่อยสีเด้งไปแล้วได้ข่อย
ไป
เอาเฮาว่าสิเร่งเพิ่นผัดแบบว่ามันเพิ่นก็ไวหันนะ
เอาบ๊ายบายบ๊ายบายแล้วว่ากันนะ
เอาผัดอันนั้นแหละ
ไปเถอะไปไปเถอะสิดิ
พอกันเว้า
เอาบ๊ายบาย
ทุเรศอะไรวะตัวรถใหญ่ผัด
บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
ควันกุ้มๆเนาะเฮาอยากหลีกเฮาอยากไปก่อนก็บ่ให้ไปก่อนนะแม่เคยเห็นอยู่เลย
จุ๊บจุ๊บ นี่ ไม่ได้เห็นบ่จากกายบ่
เออแล้วรถเออ
มันคอนเด้
ที่แม่นเพิ่นเดียวเบิ่งปากข่อย เพิ่นก็เลยอันปล่อยได้
เอ้ ยโอเคจ้ะ
เมื่อวานนี่ก็เจอ
ดิดให้มันดิดก่อน
มื้อนี้ก็จะเจออีก เป็นผู้ว่าแล้วติบ่ได้
อีกอย่าง
บ่เขาเป็นผู้ว่าได้บ่จับคอได้บ่
เอาเลย
จับหักคอแล้วแหละ
ตั้งยากดอกกับขี่งัวน่ะเนาะ
คอเลยว่า หญ้ากับขี่งัวเฮือนอาย
อาเราเห็นชิ้นเนี้ย
อาอาขี้ล่ะ
เราเราเห็นชิ้นเนี้ยคนเราเนี้ยแต่เทะ
อืม มันโหยให้เว้า
ยากเลย
ไผมาซาผมบ่บ่นี่ ฮะเป็นได้ไปโรงเรียนมื้อแรกนะ
สระผม
ฮะเป็นได้ ถามทีเราเป็นได้ทิศไปโรงเรียนมื้อแรกม่วนอยู่ว่ะ บ่เท่านั้นม่วนบ่ตัว ม่วน <laughs> ยังจำได้อยู่บ่ร้องเพลง ฮะ
จำได้อยู่
เออ
ยังลองอยู่จะเมื่อนี้กันนะ
เน่เน่เอ้เน่ดังลูกเอ้เน่ก่อน
มันก็ล่มเด้อ
เอ้เน่ ล่มใดมึงแน่เพิ่นบอกเขานะ อ่าล่มใด
ญาติเด้
ย่านเด้ ย่านบ่ได้ลูก
อย่าชอบใช่เจ้านะ
มือได้ขายของเลย
จ้าทางรถบางล่างมาเลยแหละ
ขายยังขายของซ้ำอยู่บ่หรือขายของ
ขายขนมขนมไปนี่เลยไม่สิขายอย่าง
ยังลูกโอ้
เฮ็ดได้อยู่ได้กินกะ
ย แง่นบ่บ่ตีก้นนานะ
เฮ็ดได้อยู่ได้กินกะเฮ็ดบ่เก่ง
แม่มุ
เฮ็ดบ่ได้
น้ำปิดแล้ว
แม่มุ แม่มุนบ่ได้มานะบ่แม่มุนนะ
ปิดไว้ลูกยันกี่ฝุ่นเขาแล้ว
แม่แม่แม่ไปใช้แม่นะ
ปิดไว้น้ำ
แม่ไปใช้แม่ ไปได้ปลาปลาตัวนะบ่ ปลาปลาไปแล้วบ่ดอก
ไปถามไอ้เน่ดูฮะ ถามไอ้เน่ดูปลาปลามายัง ปลาปลาเฮิมนะเรา
ผมเพิ่นนี่ก็น้อยเนาะน้อยกว่าผมวาสนาอีก
อืมหน่อยกว่า ตัวแดงเอ้ยจอยตัวจับก็บ่ได้
โอ้ยท่วงก็บ่ได้ เบิ่งเบิ่ง
ตัวจับเพิ่นกะนั่นได้
เมื่อนั้นก็เห็นออกคลิปกับไอ้เมย์วิวบ่มื้อนะ
อืม
ก็พากันเดือดให้หมดเลย
บ่ได้เดือด
ไม่เดือดบ่
ปล่อยเป็นจังซั่นตะเก่า ไปสิเคยเดือดยังนะ
คือว่าให้มาตรวจสอบสาวทอง
อ๋อแบบว่า อันนั้นบอกว่าอัน ถ้าอยากเว้าพื้นข่อยนะต้องไปเบิ่ง ต้องไปอันเบิ่งข้อมูลข่อยให้ดีเด้อถ้าอยากเว้าข่อย
อ่า
ต้องเอาข้อมูลให้มันถูกต้องพร้อมว่า
ทำมาถูกต้องเลยค่ะ
เอาบ่ถูกต้องข่อยก็ได้เว้าต่อ อยากไง
สรุปว่าเขาว่าเจ้าบ่หรือว่าจังได
บ่ ว่าพื้นว่าถ้าอยากเว้าข่อย
อ่า
อิหยังลูก
ก็บ่ดี
ฮะหยัง ข่อยว่าถ้าอยากเว้าข่อยต้องหาข้อมูลให้มันถูกข่อยว่า
บ่ขึ้นบ่ขึ้นตก
อ้าบ่ขึ้นลูกหล่ะบ่ขึ้นลูกหล่ะ
เขาเบิ่งในคลิปข่อยบ่ได้เนาะ
อืม
หาคนเบิ่งคลิปได้อีกแล้ว
อืม
เพราะว่าท่านหมู่ก็บ่คนหาบ่
อืม
โดย
ต้องไปหาข้อมูลให้มันถูกได้ป่ะ
เนาะ
ต้องกรอกข้อมูลให้มันเรียบร้อยยังมาเว้าข่อยป่ะ ถ้าเว้าบ่แม่นเด้บ่แม่นข่อยเว้าต่อป่ะ
โดย เอาไปแม่
ไปเล่นใช้ไปเล่นใช้ ไปแล้วแหละเพิ่นสิว่าหยัง
จะขึ้นเพื่อนไม่ยากขึ้นแล้วนะ
อืมขึ้นรถแล้วมีหยังมีแต่
ลูกชายเราก็ไปแห้ง
ลูกชายก็ไปแหละ บ่แม่นขึ้นไปบุกห้องผู้บ่าวได้คือ <laughs> ตอนนั้นอยู่เขาห้องผู้บ่าวผู้
ไปสนหน่อย
มีหยังลูก มีหยัง ยังเดหลานนี่ สี่หันสี่หนีอยู่
จังไงเราก็ต้นไส้เลยค่ะ
รถแต่บ่
อยู่ก้น
แม่ไว้ตีอะจอย
ปุ๊ดนะ
ตีอะตีหายอยู่
มันจะอ่อนก้นต้นนะ
จักใด กลับไปกลับมาตีตีก่อนนะ
ไปเด่นน้อง เอาเด่นน้องไป
ไปลงเล่นน้ำน้องไปพาน้องไปเล่นไป ชวนชวนเอ้ยไปเล่นไหมลูก ชวนไอ้เปียวมาเล่นนะ ลงมาลงมาแล้วไปเล่นเถอะ เห็นว่ะ
ชอบมึงยังเคยจอมเพิ่มนะ
<laughs> เบิ่งแว่นนี่แหละ
จกมุ้ยบ่เคย
เดียวนาวเดียวฮอดอยู่
ยังไงนี่ ข้าง
เบิ้ง
โอ้ปิ้นไปปิ้นมาอยู่
ในซู เที่ยวมาตีแต่ก้นนานี่
เบิ้งฮะบ้าแม่อุ้มมึงไง
จะได้ให้ตัวนะฮะจอย อุ้มเน่ๆได้ อันเราเพ่ว่าดอก
ลูกกัดไปกลัวเลยเฮ้ย
โอ้เบิ่งแน่
ผู้หนึ่งกินนมผู้หนึ่งบ่กินนมเนาะ
ตาย
ดะดิงดิงดะดิงดิงดะดิงดิงดะ
ว่าเป็นแดดเป็นแดดแล้วจ้ะ
เบิ่งหมอนั่นนะ น้อยๆขาวๆแบบนึงหันหมอนี่แน่นๆแบบ
คำกินนมก็ไปอยู่มันบ่กินนมเล็กหน่อยนะ
เนาะ
นี่ค่ะมีนมเลย
มันบ่กินแน่ๆแน่ๆมันบ่กิน
นักกันอยู่นักกันอยู่นักกันนักกันนักกัน
คอยกินนมจะหน่อย
มันบ่กินเองมัน
แม่
แบบคือโซดาได้คือรอนะมันมันสิกินเนาะจอย กินแต่น้ำ
ดีน้ำกันลูกดีน้ำกันน้ำกันเด้อ
เห็นเอื่อยมา ลูกไผ่นี่ก็ได้ ตายลูกไผ่นี่ มันมีหน้ามีหลังอยากเบิ่งโทรศัพท์ว่ะ
บ่เบิ่งก็อย่าลูกบ่เบิ่งก็อย่า แม่พามาเด็ดมาสิเบิ่งโทรศัพท์
เล่นน้ำหนองก่อน วันนี้กระเป๋าแม่ตัวนะ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งแม่จะเอาให้เบิ่ง
เอากระเป๋าผัวมาพายเพิ่นว่าว่ากินฮอดผัวบ่ได้เสื้ออีกดิ
มีเงินงำได้ดิ
อืมนี่ต้องมีนะนี่
มีหยังอ่ะมันว่างก็ได้จักมาพายซื่อนี่แหละมีหยัง
อืมแม่นบ่
เออ
ผัวขึ้นเหนือผัวก็เลยว่าให้เมียพายหานะจอย
ว่าสิพายโตด้านมาก็ยังมันขาดดอกมีใบเดียวนึง ทำให้เลยกว่า
เดี๋ยว
เออ
ว่าไผ่แล้วกันคือกันได้พายยามันขาดอยู่เลย
ทำให้เลยเฮ้ยของเนาะของดีนะ
แนมเนาะเว้ยเนาะ
บ่อยากให้
ว้าวว้าวเห็นยังลูกไผ่นะ
โอ้มอนเดี๋ยวลูกไปลงข้างล่างไปลงไปไปล่างไป
นางไอ้ตกไอ้ตกคือปีนั่นได้ แม่นบอย
ไปลงข้างล่างไป
มันบ่ตกอ่ะ
ยากเลย
บ่เคยตกตกเตียงบ่มันเล่นเฉยๆเนาะเนาะ
ซื้อแล้วว่าตกบ่
ตกอันนี้แน่นี่น่ะ
เออตกเตียงอีได้
อืม
นี่แล้วตก
เคยตกอยู่
เซอร์ตกอันนี้เนาะซื้อเนาะ
ลงนี่นะ เธอตกนะ
ลูกข่อยบ่ได้น้ำนี้น้ำได้น้ำนี้ได้น้ำแต่ขี่ขี่อ่ะ
ให้แม่ให้แม่ตัวชนไปใส่อันพักเลย
มอนเออไปถ่ายคลิปไปแล้ว
บ่
มอนเลย
ให้แม่ตัวชนไปใส่พักเลย
บอกอาแล้วอาเอ้ยชวนแน่
อ่า
เอาพ่อพ่อ
อ่า ขี้ขี้ ไผมากอ่ะอันบอกได้อันขี่งัวนะ
อ่าคำบยาแม่เก็บได้บัตรไหนมะ
อย่าจับลูกอย่าจับอย่าจับ
อ่ะปิดเด้อปิดเด้อ บ่ฟังเลยลูกค้า
เสียงดังได้ลูกไผ่เอ้ย หญ้าตีได้
ส่องส่องส่องยาปิวได้บ่
อย่าอย่า
ต้องหญ้าปิวได้
หมองทำมาหากินทำดิ
บ่ได้เรื่องได้หญ้ายังบ่มีไผอยู่นี่ ไปนั่งเล่นอยู่เตียงกว่า สบายแท้คุณหนามึงแน่นอกนะเที่ยวพุ่นเที่ยวพี่เกิบเด้เกิบเด้มึงแน่บอกแน่ใส่เกิบนะ
เอ้ยบ่ได้เอาเกิบมา
ไปลงไปเด่นน้ำนองไปไปไป
เออเกิบ
อ่
ไปเอาเกิบ
เด้
า
เจ้าไปมาให้นี่ใช่ไป
เกิบเด้เกิบเด้มึงแน่ดู
หักมา
เพิ่นไปเอาเกิบเพิ่นดีนะฮะมึงแน่ มึงเดินไปมันมามันสิได้เกิบมัน หรือมันจะไปใส่เขา
อยู่ใจ
หรือใส่ มันจะไปเอาเกิบเพิ่นมาให้แน่ใส่นะ
แม่ว่าชื่อบ่เมื่อกะยาบ่เมื่อกะยาเน่บ่ได้ไปเปื้อนน่ะเน่เหยียบอยู่ในอยู่ เออ
นี่สิย่างคือเจ้าติ
เออ
เจ้าหลดไปวนว่ายแต่กับขี่งัวนะ ขี้ขี้อยู่
เออนี่นี่บอกอาตัวผู้
บอกแม่จอยแล้วชวนไปใช้พักเขาแน่หรอก
บ่พักงามแล้วบ่ใส่ งามแล้ว
ขี้ขี้อย่างแหละ ขี้บ่ลูกขี้งัวบ่ ซ้ำกันได้กันในนี่ค่ะ นี่ตัวคือบ่ขึ้นไปแล้วพ่อตัวรถนาง ฮะ เพิ่นมาเพิ่นแวะมาแวะใจขี้เพิ่นแหละ
อืมแต่ว่าคีบนะเบิดจ้ะ <laughs> ลงมาคีบจ้ะ
บ่แวะใจชื่อ
อืมเออ
ชื่อแล้ว มากินนี่อันเห็น นึกว่าเพิ่นรีบมาเพิ่นพาเมียเพิ่นไปเที่ยวบุญเที่ยวศีลได้น่ะ
ว่ามือเฮ้อเพราะว่าสิลงมาใหม่ อืม ว่าแหละ
แล้วลงมาเอาเงินจ้ะจ้ะ
เออ เงินหมดแต่เบิ่ง
ลงมา เห็นจอจะหันตาใช่ไหม ไปผู้เดียวนี่ต้องสบายนะเฮ้ย
เออ
อยากมายังไงก็มา ยังลูกยังยัง ยัง ยังยัง เอาเว้าตีบ่เว้าอาสิฮู้ตี ทางอีอีอาก็บ่ฮู้แล้ว แปลว่าจังได หึ แปลว่าจังได เดี๋ยวทางนี้ อ่ะ อ่ะเดี๋ยวสองคนไอ้น้องนี่เอาไปสิพากันตกเก้าอี้จังไรกะ ยังลูกเน่บ่ เน่บ่ลูกบ่ เอ้ยเน่
ไอ้นี่
ไป
ไอ้นี่ยังบ่ค่อยเรื่องคนปานใดนี่นี่
ยังลูก ยัง ยัง บ่ซ้ำบ่ซ้ำหลานเหรอดอก
อืม
ไปใส่ก็แม่นสิแปลกก็
บ่เรื่องบ่ได้เด่นเลยไอ้นี่
เห็นว่าไป
แต่ว่าแต่ว่ามีบองบองมีของดิน
อืม
ไปสำรวจไปเกินนั้นว่านั่นน่ะก็ญาติเขาแล้วก็ให้เขาพร้อม
ให้เขาพร้อมติ อยากเล่น อยากเล่นให้เขาพร้อม มียังลูก อุ้มเน่
ใจก่อน
ใจก้อนจากไหนอุ้มนะ
ขอบใจก่อน
เสือเสือเสือคนตัวนี้เลยคือ
ขอบใจก่อนสิอุ้มนี่
คือแบบคือบงคนนี่แหละ ให้อุ้มไปยังฮะไปไม่จอยอุ้มไปใช้
เอามาสิว่าสิอุ้มนี่มาอยากไปใช้
หือ เดี๋ยวพอเกี่ยวไป ให้เขาบอก
ให้เขาแค่เขาเขาเฮือนเขา
เออเขามาเฮือนเขาให้เขาบอก ได้คนเฮานี่ก็ได้ ให้เขา
เกามันก็คักเด้ มันได้มาง่ายเด้
โอ้ยเป่ามันคักแล้วมันยังบ่มา
ยามใดก็บ่ว่างบ่ว่างนะ
ต้องแบบรวดละเอียดไปพ่อเห็นมาไว
กับกับอันเจ้ากับบ่ว่างแน่เด้ เกามันก็คักเด้
ละเอียดไป
มันเบิ่งในตัวพิการ
เดือนเดือนหนึ่งสะสองสามเทื่อนะสะเก่าเลย
ชาเก่า
สะสองเทื่อ
แต่เก่าเพิ่นบริชาเก่าบ่ชาลูกบ่
เก่ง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 
เก่าเก่าอยู่สะเองเด้มันแบบแบบบ่ได้เก่าเฮิงมาสิได้
ให้เอ้นี่เนี่ยเอ้นี่คนนั้นเอ้นี่
ชาเก่า
เอ้นี่อันนี้สาวเอ้ยัง
นึกว่าแต่เก่าเป็นชาลูกนะ
เอ้เปียว
รังแคอะไรแบบมันจะเป็นก็รังแคลายไหม
เอ้เปียว เห็นปะ
แต่ทางมันสะสิแบบคือ
คนนั้นเปียวเปียวเนาะ
บ่มี
ธรรมดาแต่แม่น
เออ
ถือว่าเป็นห้างด่างยาสร้างหัวคือว่าน้ำบดอยู่
บ่มัน มันแบบว่า
เขาเก่าเองมันบ่
ทำเก่าดงกับ
เอาไป
ถนัดเนาะ
เก่าบ่ดงได้เออ
เช็ดหน่อยวะอายอายเล่นอายเอ้นี่ได้อายเอ้นี่ได้
นี่ก็ว่าศีรษะนี่
เอออายเอ้นี่ได้มาเลยเช็ดให้มา
แบบมาสะสิแบบมันคือเบาหัวบ่ยางไปนะมันหามีดอกลอกล่อให้เข้าหันนะ
โอ้ ย มันออกมาเลยฮะ ฮะฮะฮะ
เออมันก็ มันก็อันนั้นมันก็ดีกว่าเนาะ
เออ เออ
โอ้ยบาดเลยติดไปดูที่ดูเอ้ย
สั่นก็เปิดร้านสวยๆคือสิบ่มีไผเข้าเลยเนาะ
ยังนะ ขี้แท้ ท่วงแต่ขี่งัวแหละ
ตกได้ลูกเมืองนอกได้ไหม
บ่ต้องท่วงมันดอกลูกน้ำนะ
ไม่ยืนแบบสงสัยนะเนี่ย
จะตีแล้วเด้อระวังตกเด้ออุ้ยลงหันได้
ก็ได้อยู่
เออไปยืนสงสัยไงตรงนี้ ยืนสงสัยน้ำได้
พักแค่นั้นขอบเดียวเลย
นั่งกวักไปนะ หักกันแล้ว
ยืมไปก็เผื่อได้เลย
หัก หักอันโบแมน
เออ
บริกวักอย่างได้นั่นน่ะ
ขออย่างขอเงิน
เนอะ
ขออย่าง
กวักแบบมาเล่นได้
ขอมาเด็ด
อืม มันแบบว่าถ้าว่าของขายของอย่างนั้นบ่มีแล้ว
เออ บ่มีแล้ววะ
โอ้ยลานข่อย
ถามว่าได้
เฮ็ดคักมาคักโอ้ยเจ้า แมวมันแน่ เอาเถอะ
เข้ามาเข้ามาค่ะ
อืม ว่าไปสั้นแล้ว
เอาเอาเอาอย่าดิ้นเด้อลูกเด้ออย่าดิ้นเด้อ
มันมีทางเลย
อย่าดิ้นเด้อเพื่อนเด้อ
ไพ่มันเป็นแบบแสงอาทิตย์
อืม
เฮ็ดยังดุ โอ้ยเดี๋ยวหวยวาสนาเลย เฮ็ดกระยองกระย่องเยอะ เฮ็ดเป็นสาวเลยก่อน ระวังตกด้วยนางเด้อ
บ่นั่นบ่จอยนะว่ายังยังยังรักมันอยู่ตอนนี้มันยังรักอยู่
ฉันฉันว่าสิตัดเอามันแตก
ยังรักอยู่
ยังรักอยู่ตอนบ่รักตอนสิตัดนะ
แตกปลายนะ
เออ
ตัดให้บุญแล้วมันนะ เพิ่นว่ายังรักมันอยู่ของเพิ่น
เออ
ยังรักอยู่เมื่อใดบ่รักสิไปตัดให้
ตอนม้วนร่อนไฟเรื่อยๆรถไฟแตกมันแต่เก่ามันบ่ได้แตกแล้วมันนั่นเลย เดี๋ยวนี้รถนาง
งามเลยนะอ้วนไว้ผมยาว
นางมาได้จีกผม
อย่าตัดมันสั่นไปแล้ว
มันจะตัดผมบ่อน
กะวันสั้นอยู่หัก มันแตกได้ปลายมันแตกได้เฮ้ย เรื่องของเรื่องแม่นว่าอย่าตัดนั่นดอก
มันสั่น
ปลายมันแตก
อ๋อแตก
วิธีแก้ปัญหาคือตัดอย่างเดียว
เอาซ้ำลานนี่บ่เอาซ้ำลานนี่บ่
เอาสัมปัชนาเลย
มาเทียนนะ
สวัสดีเนาะ อีละ
แมวไผลูกแมวไผ
เอาบอกบอกปลามนโยไปแม่มาตัดผมตัว
แมวไฟลูกนี่ ของไฟแมวน่ะ
ป้านะเขาตัดน้องอยู่ป้านะแล้วจอยน้ำผมไม่ใช่
เราบ่เราเราตัดผมสั้นก็คือได้ป่ะ
แมน
เออ
ประมุนนะ
แม่น ผมยาวบ่ค่อยอยากคือ
ผมร้อนบาง
อืม เราแบบเห็นตะกี้ยังสาวตะกี้กะ ก็จะมักตัดผมสั้นเห็ดผมบ๊อบค่ะผมสั้น
แล้วตัดผมสั้นเนาะ
พอดีพอพอดีแบบรวบมัดอันรอบเดียวนะของเรานะ
แต่ก็คือได้แหละ เออ เห็ดผมสั้นก็งามเลย
ปีแล้วก็เห็นเราตัดนะ
ปีกายปีอันได้มาตัดอยู่นี่นะ
กาย
พอดีงามมาตัด
ทีนี้เพิ่นบ่ตัดท่านได้ตัดบ่ได้ได
ยังรักอยู่จ้ะ
ยังรักอยู่ อันนี้ว่าตัดผมสั้นบ่ค่อยคือกันเป็นจังได
โอ้เราบ่เคยเนาะ
บ่เคยยายอ้วนตัดนี่ก็คือยายอ้วน
รอบของอีจอยแอตอนตะกี้เห็นว่า
จำอะไร
ก็ตุกตุกอยู่พอใส่เพิ่นรถ
จำงอนอะไรดิมาอะไรจำงอนเหรอ
ไอ้ ตอนเออ เอาตอนนั้นคลิปในติ๊กต็อกอัน ตะกี้กันเอาลงได้ ก็เลยลบออกยัน <laughs> อีจอยให้หัว อันที่ว่าลุงบุญอุ้มตัวนะ
บ่
อืม
บ่เห็นที่
ในติ๊กต็อก แต่
มันตกแล้วลูกนอนแล้ว
แต่ตัวแต่เห็ด
ให้ให้เอื้อยดินน้ำแน่ดู เอื้อยมาไก่เลยฮะเจ้าดินมือก็ได้
ของไพ่ลูกของไพ่แมวนะลูก
ปัน ของไผนี่
ของบุญ
ของบุญอะไรของอาที่ว่าของบุญ ส่วนไปบุญมัดมือเลยเฮ้ย
อ่ะ
อืม
อ่ะ
ไปให้ยังไปดินเด้อได้ สิ่งได้
ใช้ลูกสิ่งนะ
บอกปัน
สิ่งอยู่ใช้ลูก
อยู่ทางไหน
สิ่งไปแล้ว อีหลาอยากเล่นสิ่งบ่ลูก อีหลาอยากเล่นสิ่งบ่ เอออยากเล่นได้เด้อบ่
มันอยู่ทางขนม
อีหลาอยากเล่นเด้อบ่ลูกบ่
โอ้ยอิงแห้งแท้จิบะ
เอา
โอ้บ่แม่นยังดอกถูกเสียนะอันนี้อันนี้ย่าเฉยย่าจะแกล้งเอื้อยค่ะบอกอันนี้เอ้ย
วันนี้เอ้ยหัวฟูเลย
อันนี้อันนี้ย่าค่ะ อย่าแกล้งเอื้อยค่ะ
หาน หานไป
อันนี้ค่ะ อย่าอย่าแกล้งเอื้อยแม่
ระวังนะจอย รูปลงเพื่อน เตียวตอนนั้นนะ อย่าแกล้งเอื้อย
เออเอาแม่นี่เอาแม่เอาแม่นี่นี่ น่ะเพิ่นให้ดินนะเอาแม่น่ะ
ว้าว
บอกพ่อเพิ่นมันก็ได้
เพิ่นกับพ่อเพิ่น
ไว้เวลาแล้ว
จอมเพิ่มเพิ่นกับพ่อเพิ่น
เออ นั่นแล้วเจ้าให้เอื้อยรีบเอื้อยเบื่อเลย
เอ้ยงอก
เอื้อยงอกล่ะ
งอกเลย จอมเพิ่มงอกเลย
ไม่ผิด
เอื้อยยาอยากดินไงลูก
แค่ไหน
จอมเพิ่มงอกแล้ว
แค่ไหน
เมื่อคืนเนี่ยรับแล้วตอนประมาณนะ
ไม่ฟังเลย
รับแล้วสิ
กินนมแล้วบัดมันเบิดป่านนี้ไปช่วงขาดตอนนะ
อืม
ให้เลยบัดนี้ตื่นเลย
กดไลค์
ถามพระ นอนนะบ่นอนได้คนละ
นอนได้สามีแล้วหาวะหาวว่าอยู่อยากเข้าห้อง พาเข้าไปแล้วกัน ยังบ่ทันอาบน้ำจ้า นี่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  ชงนมน้ำกับประทันหายกว่ากวก
กินน้ำผงกันติ
จำมื่อนี้อัน
นมมันนมกล่องกับเพื่อหัดให้กินอยู่แล้วเฮ้ย
เอา ให้กินนะ
มันเย็นนะลูกถิ่มแล้วแหละ
มันให้กินนมเย็นนะ
ถ้ามันอุ่นๆนะแม่นกินนะ ถ้าเย็นเนี่ยเอ๊ะเอ๊ะดูเลยเอาเข้าปากนะ คือแบบอยากหายอยากหิ้งก็ได้
อ้วกกะอ้วกนุ่มมันวะ บ่กินเนาะ อีหล่ะอ้วกยังลูก
เขาลักรถเจ้าเลยนะ
บ่ วาดวาดอ้วกอย่างนั้นลูก
พวกนมบอกบอกอาลูก
นม
<coughs> บกินเนาะอ้วกเนาะ มันอ้วกเลยเนาะบกินเนาะนมน่ะเนาะ
โนโนโน่บ่ อยากว่าลุงเฮิมไปมื้อนี้ก็ผักจะผ่าไปให้พ่ออีบ้าเนาะ
อ้วกอ้วกนม
เสียผ้าเบิด
อืม
บ่ได้ซักบ่จ้ะ
ตะกี้ว่าเรามาอยู่ด้วยเด้ อ้าวไปแล้วบริษัทแล้ว ใจเบิดหรือเบิดแล้ว
บ่ ซักแม่พอเปลว
ใบเมียสักเฮ้ย
บ่ซักก็บ่ไม่ใส่นี่แหละ
จ้างจ้างก็ซักบาดบาดพื้นซักเองมาจักสิตากใส่มัน
แม่นละ
ห้องมันบ่แม่นสิมีระเบียงมีระเบียงกับระเบียงย่างขึ้นนะ
ให้ก็เจ้าซักให้แล้ว
จ้างก็เจ้าห้าสิบพันนะเฮ้ย
อืม
เสือหกเจ็ดโตน
แนวมันแน่นอน
เพิ่นยังกินน้ำเบื่อยเฮ้ย
อืม กลับมาให้ได้เมียสักเพื่อน
นี่ให้สิเฮ็ดเอื้อยลูก
พอดีดไปแต่กาผมกันปรุงยาวหลายแล้วนะ สั่น
เอาแม่นี่ เอาแม่ลูก
ผมร่นในช่วงนั้นก็เดี๋ยวนี้ก็เริ่มร่นอีกแล้ว
ใจนะแม่
จักมันเป็นจังไรดอกนี่
มันยาวเฮ้ยมันเบิดอายุแล้ว
อายุแล้ว
อืม เบิดอายุไข
ผมกันกะบ่ได้ลนนะ
มัน มันเปลี่ยนเซลล์
แต่ว่าช่วงนั้นเราโลกานั่นโอ้ยลนเลยจุด
อืม
ลนทั้งลนทั้งขั้นช่วงเราโลกาลำนานะ
ขั้นน่ะบ่ปานใดดอกค่ะมันร่นนี่แหละจักมันเป็นจังได
ช่วงมันเบิดเซลล์มันเฮ้ย
ผมกันนะก็กันชีหัวแรงตลอดนะ
เป็นจังได
มันคันในเถ่ามันถอดออกมาเนี่ยมันคันด้วย
คัน เลยต้องเฮ็ด
ท่านกันสิไปกบกบกบตลอดบัดกบซี่แบบธรรมดาได้ชีหามือแบบเป็นอาทิตย์ห้าบ่ชากับบ่ได้คัน
เลยต้องเฮ็ดหัวแดงบ่
ต้องเห็นหัวแดงนะกันมามันขาวเชื่อนี่กันนะขาวแม่มันกันมา
เอ๊เราต้องเอา
อ่าแบบนี้
มันมันแต่ตัวอยากได้แดงมันก็บ่ได้ได้เลยค่ะเว้ยเราเห็นครั้งแรก
สี สีธรรมชาติไปก่อน
ไปกันทั่วว่าคือผู้เฒ่าคือผู้เฒ่าแล้วกันล้อมสีดำคือกัน เฮ็ดบ่เฮิง
นี่ชิชะผมได้ลูกเว้ย
คือคุมบ่ เฮ้ยจ้อย
ว่าไป
เราเขาศีรษะผม
เออมามาแม่จีชาให้เจ้ามา
ไปแล้ว แล้วไปแล้วหัวหนึ่ง นะ
ไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้
ยัง น้องไม่ทราบบ่
ว่าถ้าเองคือมึงนะนั่นนะ
ใช่เองว่านะ
อาบน้ำนี่แต่ละเทื่อผมบ่เปียกเปียก
งามแล้วผมเลย ผมยังบริสุทธิ์ มันก็เลยงามเลย
ว่าสิบ่ให้มานำอย่างไม่เอาไปซ่ากันแม่ไม่เอา
โยเนาะนะ
บ่ซื้อนั่นคือสร้างไอ้ครีมแล้วอ่ะ
เออ ผมมัน
เออสร้างไอ้ครีมแบบเพิ่นเป่าให้บ่แห้ง
อืม โอเคแล้วเรียบร้อย
ฮะ
เสร็จแล้วจ้า
กระเจ้าบ่ได้ไหลนะ
ฮะ
ไปสร้างกระเจ้ากระเจ้าบ่ได้ไหลเป่าเจอเฉยจังนึง
เออเป่าเปียก <laughs> เรียกเป่าเปียก
เออ เสือเปียกได้บ่
ไป เสือเปียกว่าตอนนี้
อ๋อไปซื้อนั่นเสือเปียก
เออ
เป่าบ่แห้งเสือเปียก เออตัวบ่ดึงนั่นขึ้นจ้ะ
ต้องดึงขึ้น
เออตอนสายมันไหลกันบ่
อ่าพรสาวพัน
ไปขอบใจหลายๆ
แล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วพ่อแม่พี่น้องสองคนแม่ลูกเพิ่น ใช่บ่เฮ้ย
บ่ใช่กว่าอยู่
โอเคสำหรับพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้
ไปสามเมื่อแล้วจะพาไปวันนี้ ไปมาหนามในพอดีบัดนี้จักย้ำใด
อ จากยำใดเจอกัน
เลยสวัสด
โดยสบายีดีและสวัสดีเว้อทุกคนทุกคนเนาะโดย
จักย้ำใดจะมาหาเพิ่น